อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าทรัพย์พุ่มชบาเหมือนเดิมนะครับ อ่าผมก็จะมาไอ้นี่เนาะ ผมก็เพิ่งมาทำไม้กวาดอะ ผมเพิ่งทำได้สามเดือนสี่เดือน อ่านี่ครับขั้นตอนแรก ไม้กวาดมันจะมาเป็นแบบนี้เนาะนี่มันมาเป็นแบบแส้แส้แต่ก็สอบปานมา ขั้นแรกก็ต้องมาล่อน ล่อนแบบนี้ก่อนนะครับล่อนล่อนเนี่ยล่อนออกจากแกนนี่ครับล่อนออกจากแกน ร่อนออกจากแกนนะครับ <coughs> กว่าจะได้เป็นมาเป็นอันที่ผมพิสง <coughs> ผมเพิ่งเพิ่งลองทำดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเหลือไม่เหลือ เหลือนะครับ เหลือ ฮัก <coughs> เราทำได้ ผมบอกตรงนะ คิด คิดเบ็ดเสร็จแล้ว ทำทำทำเป็นอันเป็นอันอะ ทำเป็นอันเป็นอันอะ สี่สิบโลห้าสิบโลอะมันได้ สี่ร้อยห้าร้อยอัน อันละยี่อันอันละ
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาทเนาะ สิบเจ็ดบาท สิบหกบาท <coughs> ถามว่าเรือไหมเรือนะครับ เรือ เรืออันละเป็นพันหนาไอ้เรือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรืออันเป็นพัน เรือลูกละ เกือบพันบางลูกก็แปดร้อยบางลูกก็เก้าร้อยพอใช้ในครอบครัว มันก็ไม่ได้ถึงก็รีบก็รวยแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้ซื้อน้ำปรุงน้ำปลานี่ครับ หักค่าลงค่าแรงไปแล้วนะที่ว่าเหลือแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยหักค่าลงค่าแรงแล้วนะครับ <coughs> หักค่าลงค่าแรงแล้ว เพราะว่าเนี่ยร่อนอย่างเงี้ย ร่อนออกจากกระสอบอ่ะ คนที่ร่อนไว้อ่ะสองวัน <coughs> คนที่ร่อนไปเรื่อยๆอย่างผมเนี้ย รอเป็นอาทิตย์เลย มันก็จะไปจมค่าแรงถ้าว่าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่คุ้ม เนาะ แต่ว่า ไม้กวาด ไม้กวาดมาจากน้ำด้วนนะครับมาจากน้ำด้วนหมู่หกเมืองบางคัง มีของบางคังมีหมู หมูหนึ่ง หมูสี หมูสาม แต่ที่นักๆเลยคือหมูหก แล้วก็ไปนู่นเลยครับไปของ ของนู่นเลย ของ ของในอ่าเขาเรียกในเขาเรียกอะไรอ่ะ นู่นนะครับ ในป่าเนาะในป่า ถามว่าวันวันวันผมนั่งทำงี้ไหม ผมนั่งทำอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่จะว่างงานนะ ยังจากวิ่งรถวิ่งไม้กวาดนี่ละวิ่งไม้กวาดที่ผมไปส่งนะครับ ที่ว่าเห็นผมโยนลงกระสอบตุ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 บหรือโยนเป็นอันทับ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 น่ะ นี่แหละครับ นี่ ผลผลิต จาก หมูหกซะส่วนมากแทบทุกบ้านเลย เดี๋ยววันหน้าวันหลัง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แต่ละเจ้าละเจ้าแต่ผมต้องขออนุญาตเนาะ ก่อนก่อนที่ว่าจะนั่นขอก่อนจะขออนุญาตผมต้องปิดบัง เราต้องไอ้นั่นให้เขายินยอมก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะ ว่าผม ไอ้นี่เนาะเดี๋ยวจะมาฟ้องร้องเพราะว่า ไอ้ช่องแดง ช่องสีฟ้าช่องสีแดง ไม่ได้เลยครับตัวนี้มันไม่ได้เลยเมื่อก่อนดักหนูเหมือนกัน ที่ว่าผมบอกว่าขอบังขอบังช่อง เอ้ยขอบังย้ายไม่ไม่ถ่ายรูปหนูให้ดูที่ว่าหนูติดซับติดบวงติดอะไรน่ะ มันไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วช่องแดงช่องช่องแดงเนี่ยตัวบังคับเลยครับ ตัวบังคับเลยพ่อผม ไปโดน ไปโดนลิขสิทธิ์ โดนปิดช่อง นานยุ่งกัน หกเดือนหรือแปดเดือนไม่รู้ ช่องผมเพิ่งเปิดมาฮะ เนาะแต่ก็ยังไม่ ก็เหมือนก็นับหนึ่งไหม ช่องติดตามมาก็มันก็ไม่ใช่ช่องโตช่องใหญ่ช่องโตเนาะ ช่องติดตามมาก็ ร้อยกว่าละ ขาย ในหมู่บ้านไฟไหม้ป่ามั่งอะไรมั่งมั่ง แต่ไปโดนไอ้ลิขสิทธิ์ เพลงโดนแบนไปเลยหายไปพักนึงครับช่องแดงนะเฉพาะช่องแดง อ่าช่อง TikTok ก็ยังยังอ่าช่องแดงช่องแดงเมื่อก่อนน่ะมันเป็นทรัพย์พุ่มชบา ไอ้ทรัพย์พุ่มชบาน่ะ มันมันมันไปดูไม่ได้แล้วนะ มันต้องเป็นทรัพย์สองเอ้ยทรัพย์หนึ่งทรัพย์หนึ่ง ทรัพย์พุ่มชบาหนึ่ง เนาะไปติดตามเอานะครับ อ่าถ้าว่าเป็นช่อง TikTok ก็ ช่อง TikTok ก็น่าจะเป็น ช่องซับ เนาะ ถ้าว่าช่อง ช่อง ช่องสีฟ้าก็ต้องไปตามอ่าเพจ เพจของ สงกรานต์พุ่มชบาเนาะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนช่องเป็นเป็นซับ เนาะให้มันง่ายๆมันจะได้จำง่ายๆเนาะเป็นซับพุ่มชบา มันจะได้ทีเดียวเลยไปติดตามทีเดียวเลย เป็นซับชุ่มพุ่มชบาหนึ่งเหมือนกับช่องแดงเลยช่องแดงก็ไปติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ